I'm fucking with a cutie cute. What your dick like, homie? What are you into? What's the run, dude? Where do you wake up? Tell your bitch keep hitting. I'm the new one too, huh? See, I remember you when you were the young new face, but you do like to slumber, don't you? Now you blew up too, hun. I'ma ruin you, cunt.
สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับกับรายการ Clickไป เที่ยวไปทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งทาง Travel Channel TrueVisions แปดสิบเก้า กับ TrueVisions ห้าสิบ นะครับรายการของเรานะครับอย่างที่บอกกันทุกครั้งเลยนะครับเป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปท่องเที่ยวตามสถานที่น่าสนใจต่างๆมากมายทั่วประเทศไทยครับผมและการเดินทางครั้งนี้นะครับเหมือนเดิมครับผมจะไม่เดินทางคนเดียวแน่นอนนะครับวันนี้นะครับผมมีสาวแสนสวยครับขอเรียนเชิญน้องฟ้าครับ
เอ
มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องฟ้าน้องฟ้าแนะนำตัวเองให้คุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ ประกายการค่ะ เรียนอยู่คณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
อ๋อดีเลยช่วยรักษาพี่หน่อย
หาได้เลย
<laughs> เอาล่ะปกติเนี่ยมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวบ่อยไหม
<laughs> ไม่ค่อยได้เที่ยวเลยค่ะ เรียนหนักมาก
เรียนหนักมากๆนะครับดีเลยวันนี้เนี่ยจะพาน้องฟ้าเนี่ยไปเที่ยวแบบ เรียกว่าใกล้ๆกรุงเทพแล้วกัน
เที่ยวไหน
อ่าไม่ไกลเลยตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดบางน้ำผึ้งนะครับผมแต่
อ่ะ อ่ะ
วันนี้ไม่ได้พามาตลาดนะ
อ้าวแล้วพามาทำไมอ่ะ
วัน มารอบๆตลาดวันนี้ตลาดปิด จะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวแถวตลาดบางน้ำผึ้งเนี่ยยังมีมากมายนอกจากตลาดแล้วตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นปอดของกรุงเทพมหานครเลยก็ว่าได้
อ่า ยังไง
ยังไง
ปอดยังไง
ถ้าอยากรู้นะครับเรียนเชิญทางนี้เลยจ้าน้องฟ้าเชิญเลยนะคะ
โอเคค่ะ
น้องฟ้าจ้าตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณคุณพี่คุณป้าคุณน้า
ป้า ป้าค่ะป้าค่ะ
อะไรดีครับคุณป้าอาภรณ์นะครับกรรมการบริหารตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กล่าวสวัสดีงามๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยครับต้องถามที่มาที่ไปครับว่าเมื่อก่อนตรงนี้เป็นอะไรทำไมถึงมาตั้งเป็นตลาดด้วยเหตุผลอันใดครับ
เอ่อ ที่ตรงเนี้ยจะเป็น เป็น เป็นป่าจากหมดเลยอะค่ะ
ป่าจากหมด
ริม
โอ้ป่า
เลย
ใช่เป็นป่าจากหมด
จาก
บ้านเราเนี่ยเป็น เป็นบ้านสวน
ครับ
ทำสวนผลไม้ก็คือสวนส้ม เอ่อส้มเขียวหวาน
ส้ม
ครับผม
หวานอืม
สวนน้ำตาลมะพร้าวนะคะจ้ะ
น้ำตาลมะพร้าวครับผม
มีกล้วยหอมสารพัดเลยที่ที่จะมีอยู่ในพื้นที่
ครับ ครับ
สี่สิบ ปีที่แล้ว
สี่สิบปีที่แล้ว
ใช่ สี่สิบ ปีที่แล้ว
น้ำท่วม
แล้วก็มาอยู่มาไม่นาน ตอนนั้นอุดมสมบูรณ์ค่ะแล้วก็มาน้ำท่วม
ครับ อ่ะเห็นไหมน้ำ
อ่า
น่ะน้ำท่วม
ท่วมจริงด้วยเออ
น้ำท่วมจริงๆด้วย
ใช่ น้ำท่วมหนัก
เออ
สวนนี้ล่มสลายหมด
อ้าว
อ้าว
ค่ะ
จากที่เคยเป็นสวนไม่มีเลยเหรอครับ
ไม่มีเลยค่ะ จนกระทั่ง เอ่อ กระทรวงวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะได้มาทำเขื่อน
อืม
ครับ
เขื่อนเขื่อนกั้นน้ำให้ริมแม่น้ำพอทำเขื่อนแล้วน้ำไม่ท่วมแล้วก็มาปรับสวนใหม่
เพื่อน
ครับ
ปลูกผลไม้กลับมาเหมือนเดิม
อืม กลับมาปลูกไม้ปลูกส้ม
อ๋อ
ค่ะ
ส้มเขียวหวานใหม่
กำกำนันเดิมเนี่ยคือกำนันมนัสรัศมิทัศ
อ่า ครับผม
น์นะคะเป็นคนเป็นคนริเริ่มทำสวนใหม่
ค่ะ
อืม
ทำใหม่หมดเลย
อืม
ครับ
ค่ะทำใหม่ปลูกมะม่วงปลูกมะพร้าวปลูกอะไรให้เหมือนเดิม
ครับ
นะคะแล้วเราก็ทำมาตัดจากนั้นมานะคะตั้งแต่สี่
ครับผม
อ่า
สิบมาเรื่อยพอปีสี่หก
ค่ะ
สี่หกอีก
สี่ สี่หก สี่เจ็ดเนี่ย
อีกหกปีเจ็ดปี
ทางนายกท่านใหม่เนี่ยนายกสำเนารัศมิทัศน์เนี่ยค่ะ
ครับผม
ท่านก็เอ่อคิดที่จะทำเรื่องตลาดน้ำเพราะแต่ก่อนเรามีตลาดน้ำอยู่ริมแม่น้ำนะคะ
อืม
อืม
เออว่าเพราะว่าเรามีสวนผลไม้ที่อุดมสมบูรณ์แล้วมีผลออกดอกออกผลแล้วก็เอ่อคิดจะทำตลาดน้ำ
จะได้ไม่ต้องขนย้ายไปขายที่อื่นก็ขายมาตรงนี้แหละ
นะ ใช่ขายมันตรง
ขายที่นี่
อ่า
นี้อ่าขายมันตรงนี้
เลยต้องมาซื้อที่นี่
อ่า
ใช่เลยก็เอ่อกำเอ่อทางนายกก็เลยเอ่อประชุมประชาคม
ประชุมประชาคมฮะ
ค่ะหมดทุกหมู่บ้านใช่
ประชาคม ประมาณกี่หมู่บ้านคะเนี่ย
เออสิบเอ็ดหมู่บ้าน
สิบเอ็ดหมู่บ้าน
เอ็ดหมู่บ้าน
ค่ะทุกหมู่บ้านเนี่ยก็เห็นดีว่าเออน่าจะทำตลาดน้ำ
อืม
นายกก็เอาเอาตัวเองเนี่ยการันตี
เออ ว่าต้องขายดีแน่นอน
ว่าถ้าขายไม่ได้ตัวจะลาออก
โอ้โหในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งมีอะไรขายบ้างครับ
โอ้
โอ้มีสินค้าที่ต้องทำเองนายกต้องบอกแบบนี้นะคะต้องทำเองขายเองต้องเป็นคนในพื้นที่นะคะไม่ขาย
ครับ
เหล้าบุหรี่ในนี้ไม่มีนะคะ
ไม่มีเหล้าบุหรี่นะฮะ
โหคนข้างนอกมาขายก็ไม่ได้เหรอ
ไม่
ไม่ได้
คะ
ได้เราไม่อนุญาตเลย
ค่ะต้องมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนอยู่ที่นี่
ต้องเป็นคนท้องที่จริงๆอ่
โอ้โห
ใช่ใช่ค่ะ
าก็จะมีอาหารขนม
ค่ะที่คนในพื้นที่เรากินนี่แหละ
ทำจากที่บ้านทุกคน
ทำทำเองถ้าไม่ทำเองไม่ให้ขาย
โอ้
โอ้ไปรับเขามาก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องทำ
ค่ะต้องทำเอง
ไม่ได้ โอ้โหแล้วที่นี่นี่มีร้านค้ากี่ร้านแล้วครับตอนนี้
เอ่อตอนตอนแรกเลยนะสี่สิบกว่าร้านค้านะ
อ่า สี่สิบกว่าร้านค้า
ตอนนี้เกือบห้าร้อยร้านค้า
สี่สิบกว่าร้านค้า
โอ้โห
ค่ะ
กี่เท่าอะเนี่ย
ก็สิบเท่าสิบกว่าเท่าสิบ
สิบกว่าเท่า
จ้ะจ้ะ
กว่าเท่าเออคนในชุมชนนี่แหละ
ใช่ค่ะ
พอเห็นว่าทำดีก็มาขายกัน
ใช่ตอนแรกก็โอ้ยอ้อนวอน
ฮะ
ให้มาขายก็
ช่วยมาขายหน่อยนะคุณป้าพอนะขายหน่อยทำไมอ่ะทำไมอ่ะนี่เปิดตลาดนะ
ไม่ขายไม่ขายไม่ขายอ่ะ ก็กลัวเจ๊ง
ไม่เจ๊งหรอกเดี๋ยว้รับประกันเลยเออ
โอ ยนายกรับประกัน
น่ะค่ะก็เลยเนี่ยได้มา
ไม่เจ๊งหรอก คุณป้าเปิดร้านอะไร
เปิดร้านขายปลาทูต้มเค็ม
ทำเองด้วย
ถูกต้มเค็ม
ทำเองเนี่ยทำที่บ้านตอนนี้กำลังต้มอยู่เนี่ย
จริงเหรอ
เอ
เหรอ
ใช่
้ย
เราเปิดขายวันไหนบ้างกี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่แปดโมงเช้า
แปดโมงเช้า
วันเสาร์นะคะ
วันเสาร์
วันเสาร์
ถึงสี่โมงเย็น
วันเสาร์
โมงสี่โมง
อ่าก็ เสาร์อาทิตย์นะคะ
เปิดเสาร์อาทิตย์
แล้วก็นักขัตฤกษ์
ไปท่องเที่ยวรอบๆดูไหมว่าตรงนี้มีอะไรที่เที่ยว
อ่ะโอเคเที่ยวก่อนแล้ว
ค่ะ
บ้างนะ
ก็พาหนูไปกินด้วย
ก็จะมีเดี๋ยวจะพาไปก็ไปสวนนะคะไปสวนไปสวนป่าซึ่งชาวบ้านเนี่ยอนุรักษ์ไว้นะคะก็
อ่า ไปไหนไปไหนไปสวน อ่า
อืม
กำนันเองแหละค่ะเป็นผู้ริเริ่มแล้วก็ทำป่าชุมชนเราทำป่าไม่ใช่เฉพาะ
ครับ
กระเพาะหมูนะเฉพาะคนบางกระเจ้านะ
อ่า อ่า
เราทำให้คนกรุงเทพด้วย
ไปเที่ยวรอบๆขี่จักรยานนะ
ใช่ จ้ะขี่จักรยาน
ขี่จักรยานหรือขี่สามล้อ
จักรยาน
ขี่จักรยาน
ขี่จักรยานชมบรรยากาศ
จ้ะ
โอ้ขี่จักรยาน
รอบๆนะครับเดี๋ยวคุณคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอา
ป้าป้า
คุณท่านอาพรนะครับจะพาพวกเราเที่ยวรอบๆบางกระเจ้า
ป้าปูดก็ได้ป้าปูดก็ได้
ป้าปูดป้าปูด
อ่าปลาโฟด
เอออ่าโอเคจ้ะจ้ะโอเคจ้ะไป
เชิญเลยครับคุณป้าครับเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ